Cover Live at G.
ชีวิตบางคน ดิ้นรนจนเกินคำว่าพอดีที่มีก็ดูว่าน้อยอะไร ได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ ก็ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมานหวั่นไหวก็หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ ชีวิตบางคน วิ่งวนไม่เจอคำว่าพอดีเพราะมัวแต่มองที่ไม้ไกลๆไม่เคยจะลองค้นหาข้างกาย ก็ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นให้ทรมานหวั่นไหวก็หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไง ก็เพียงพอ ว้าว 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 นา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  ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร บังเอิญว่าฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นไม่ทรมานหวั่นไหวที่หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ เป็นธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว ทำอะไรเมื่อเธอเดินอยู่คนเดียวเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาไม่มีใครมาเข้าใจ ก็เวลาที่ผ่านมาเธอเปิดตาเธอปิดใจก็เลยไม่รู้ แค่หลับตาและเปิดใจจะเจอเธอจะเจอใครที่เขาเป็นห่วงลองดูฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ที่เธอเจ็บช้ำเท่าไร อยู่เคียงไม่ห่างเธอแค่เปลี่ยวใจที่บอบางมาบังกันเอาไว้ จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน ที่เดิม ธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว ทำอะไรมันเธอเดินอยู่คนเดียวเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาไม่มีใครมาเข้าใจ ก็เวลาที่ผ่านมาเธอเปิดตาเธอปิดใจเธอเลยไม่รู้ แค่หลับตาและเปิดใจเธอเจอเธอจะเจอใครที่เขาเป็นห่วงลองดูฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ที่เธอเจ็บช้ำเท่าไร อยู่เคียงไม่ห่างเธอก็เปลือกใจที่บอบบางมาบังกันเอาไว้ จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บไหมฉัน ที่เดิม ฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ หันทางนี้ถ้าเธอเจ็บช้ำเมื่อไร ก็ฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่ ฉันคนนี้ที่เธอเจ็บช้ำเท่าไร อยู่เคียงไม่ห่างเธอแค่เปลือกใจที่บอบบางมาบังกันเอาไว้ จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บไหมฉัน ที่เดิม
เอาอีก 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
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 โอเค
เชิญด้านหน้าด้วย เชิญด้านหน้าด้วยฮะ
เชิญด้านหน้าด้วยครับโอ้โห
มามาโอเค
มันมากครับพี่ สุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โห
เอฟเฟกต์จะพัง
สุดยอดมาก
โอเคอ่ะ ขอรับอย่างเป็นทางการนะครับ r9 สวัสดีฮะสวัสดีครับ โอ้โห โอ้ เออน้องครับประท้วงด้านล่างนะฮะ
โอเคครับพี่มา เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับ
อ่า พูดคุยกันหน่อยพูดคุยกันหน่อย
กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วถึงซิงเกิลล่าสุดนะครับ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้เรามีโอกาสได้ฟังกันแบบสดๆ สุดยอดมากครับพี่ครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมเป็นยังไงสำหรับเอ่อผลเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะเสียงตอบรับ
ครับผม
จากซิงเกิลนะครับ
อ๋อ ก็ดีนะครับเพลงนี้เนาะ
ดีครับดีครับ ก็เหมือนเหมือนยอดวิวอะไรเลยก็โอเคด้วยครับ
ครับผม
ครับ
อืม
ดีขึ้นดีขึ้นครับ
ผม นี่
กระแสตอบรับดีมาก ผมว่าใช้คำว่ามากที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะมีคนเข้าไปดูใน
โอ้ขอบคุณครับ
YouTube อะไรเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับตอนนี้ล้านแล้วขาดเท่าไหร่นะพี่หวัง
ใช่แล้ว
เก้าแสนกว่า
ขาด
ขาดอีกเก้าแสนกว่า
ขายเก้าแสนกว่าครบล้าน
ขาด
คุณก็รอผมเล่นใช่ไหม
ครับ
ครับ
ซื้อเอาได้กว่า ซื้อเอาน่าจะได้
อัพได้อัพได้
ครับผมวันนี้ก็เล่นไปถึงสี่เพลง
ครับ
ครับ
สี่เพลงเมื่อกี้มีเพลงอะไรบ้างพี่
มีเพลงเออเธอคือรักครับ
เธอคือรักซิงเกิลแรก
เธอคือรักซิงเกิลแรก
ครับ
แล้วก็
ค่อยๆเรียนรู้
ครับผม
ครับผม
แล้วก็เพียงพอแล้วก็ที่เดิม
เพียงพอ
แล้วก็ที่เดิมนี
ที่เดิมเมื่อกี้เพิ่ง
่แต่สังเกตดูนะแฟนคลับมันร้องได้ทุกเพลงเลยนะโอ้โหมีแฟนคลับต่างชาติด้วยนะวันนี้นะ
ใช่ครับ
ครับ
นี่เห็นว่านี่โกอินเตอร์นะครับ
นี่
ไปอยู่ญี่ปุ่น
ฮะ
ครับผม
ภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ๋อ
อ่าเดี๋ยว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 เอ่อเอ่อเอ่อมาตรงนี้ได้ไหม
โอเค
มาตรงนี้ได้ไหม ได้ไหมจะสัมภาษณ์หน่อย interview interview อ่าปรบมือหน่อย
Come on
อารุอารุ
อ่า
ไม่มีไม้เอา wireless เราแล้วกัน
ไม่มีไมค์เหรอฮะ อ่า
เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสง แต่ว่าเรื่องภาษาญี่ปุ่นไว้ใจผม
อ่า
โอเคเยอะ
เอาโยโดเรมอนเป็นไง
ได้
อ่ะอยู่ได้อยู่ใกล้ๆนะตรงนี้ฮะตรงนี้โอเค
ครับ
Can you speak Thai
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยค่ะ
นิดนิดหน่อยค่ะครับผมเหมือนอีสานพูดไทยไม่ได้ครับผมโอเค
ค่ะ translator
อ่า
Translate อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเป็นแฟนคลับรู้จักวงนี้ได้ไง
ค่ะ
How did you know uh, R nine
อ่า <laughs> Uh, in Thailand.
อือฮึ
I like Thailand. I
อ๋อ
อ่า
came to Thailand to know them.
อือฮึ อ๋อแล้วเอ่อ you stay in Thailand too, right?
No, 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 no.
No, just travel.
Yes.
อ่า
มาเที่ยวนะคะ
มาเที่ยวนะคะ
มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวนะคะ
มาเที่ยวนะคะชอบอะไรในเมืองไทย
ชอบชอบชอบไหมคะชอบ
อ่าจบอ่า
ข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่
ได้ข้าวเหนียวมะม่วงครับผม ข้าวเหนียว
<laughs> หมูปิ้งนะคะ
อ่ะ
หมูปิ้ง
หมู
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ปิ้ง
หมูปิ้งหมูปิ้ง
ชอบหมูปิ้ง
โอ้โห
หมูเอ่อหมูปิ้ง
ค่ะ
หมูปิ้ง
ค่ะหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งไม่ใช่น้ำแข็งนะคะ
ไม่ใส่น้ำแข็ง
ใช่
ครับ
ค่ะ
เขาไปกินที่ไหนเนี่ยข้าวเหนียวหมูปิ้งใส่น้ำแข็งไม่ใส่น้ำแข็งนะคะชอบชอบชอบที่ไหนคะหล่อหล่อไหมคะ
ครับผม หล่อหล่อไหม
หล่อหล่อนะคะชอบ
หล่อหล่อหล่อ you know you know you know their name
แน่ อ๋อ no
อ่ะฮะ
no
Not
อ่า
win
เว้น
bomb.
อือฮึ ไม่รู้พอผู้หญิง
ไปอ่า
อ่ะอ่ะจะจะบอกว่าชะนี้ฉันไม่เอา
ผู้หญิง ทุก เป็นทุกที่ไม่ใช่แค่ผู้หญิงญี่ปุ่นผู้หญิงไทยก็เป็น
อ่าโอเคโอเค
โอเค
อ่ะถามอะไรเขาอีกไหม
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ありがとうございますありがとうございます เ
Thank you so much โอ้สุดยอดมากครับผมมีแฟนคลับชาวญี่ปุ่นมาให้กำลังใจถึงที่เลย
โอเค นะฮะ ไปไงมาไงถึงได้มีแฟนคลับต่างชาติขนาดนี้พี่อืม
เอ่อปีที่แล้วคือคือเสืบเนื่องมาจากว่าพอเรารวมวงกันใหม่ๆ เราก็อยากไปญี่ปุ่นก่อน
ครับ อืม
เราก็เลย
ครับ
backpack กระเป๋ากันไปเล่น live house ที่ญี่ปุ่นนะฮะ
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็โชคดีว่ามีแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับตั้งแต่สมัย Potato อยู่ด้วย
ครับ
ก็เลยต่อเนื่องกัน
อืมครับผม ครับ
จนถึงปีนี้ครับ เราก็เลยมีอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
แต่โชคดีว่าปีนี้เราไปในแบบแบบเหมือนเรียกว่าไปเป็นคอนเสิร์ตของพวกเราเองเลย
อืม
ครับ
อืม
โดยตรงคือปีที่แล้วเราก็ไปเล่นแบบว่ามวยวัดนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็คือเล่นกับวงที่นู่น
ก็คือครั้งนี้ไปคือ perform เลย
ใช่ก็ไปเล่นเต็มก็มีอัด Yesterday ไป featuring ด้วยครับแล้วก็
ครับผม
ครับ
เอ่อมีวงหนุมานจากทางนู้นนะครับ
ครับ
ที่เป็นวงวงญี่ปุ่นแต่ว่า
ครับผม วงญี่ปุ่นอืมชอบเพลงไทยอืม
ชอบเพลงไทยใช่ครับไปเล่นด้วย
แล้วเราได้เล่นเพลงญี่ปุ่นบ้างไหมฮะ
ยังไม่ได้เล่น ตอนนี้ยัง
จริงๆ ที่วงยังไม่ได้เล่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ต่างคนก็ต่างฟังกัน
มีแต่แอบแอบเล่นกันเอง
แอบเล่นกันเองใช่ครับ
แอบเล่น มีมีแอบไปฝึกร้องบ้างไหมฮะ
โอ้โหร้องญี่ปุ่นเหรอครับ
เออร้องญี่ปุ่นพี่วินพี่วินสักนิดสักนิด
เนี่ยเห็นร้องบ่อยนะพี่วิน
พี่วินพี่วินโชว์หน่อย
โชว์หน่อยพี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะปรบมือ
โอ้
หายแล้ว
อ่าอ่าอ่า
โดเรมอนนะมีนี่นะ
เออเออ
อ่า
โดมิตา
เออเพลงนี้
เออ
ดราก้อนบอลเห็นที่ร้องอยู่วันนั้นอ่ะ
ดากันบอล
เออ
ชาล่า
เออเชดชาลาอะไร
จ้า
เอาไม่ได้เราไม่ได้
เอางี้ดีกว่าครับพี่ๆครับผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้นะครับที่เป็นแฟนคลับของวง r ไนน์ เนี่ยคงอยากจะรู้นะครับว่าปีนี้เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับบ้างครับ
เออ
เร็วๆนี้จะมีอะไร
ปีนี้จะมีผลงานอะไรออกมาใหม่ๆบ้างไหมฮะ
อ๋อจริงๆถ้าถ้าเอาล่าสุดก็คือมีญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับที่เรากำลัง
ใช่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับผม
ครับ
เอ่อกำลังจะไปกันแล้วก็แบบว่า
แล้วเราก็จะไปทำเป็นเหมือนคล้ายๆ documentary ด้วย
อ่า
อ่ะ
ครับ
อ๋อเหรอ
จะไปถ่ายอะไรเก็บกลับมา
ใช่ครับก็คือไปถ่ายเป็นแบบในในหัวข้อแบบอะไรนะ twenty-five hours ใช่ไหม
ครับผม
เออยี่สิบห้ายี่สิบสี่
twenty five นั่นมันวง twenty-four hours สิ
เออใช่
เป็น
เอาแล้วไง
เป็นไฟนั่นพี่แหลม
วงดนตรีที่
โปรโมทให้แกนละ
charity นะฮะเป็นวงเผื่อแผ่นะครับโฆษณาให้วงอื่นด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
นะฮะก็คือไปที่นู่นมีโอกาสไหมครับที่เราจะได้เอ่อไปออกผลงานที่ประเทศญี่ปุ่นเลยฮะมีไหม
โอ้ย
กับเบอร์รี่คูโบก็ได้นะครับพี่เบิร์ดไปแล้ว
โอ้ใครก็ได้ครับพร้อมทั้งนั้นแหละครับแต่ไม่มีไงฮะ
ใช่
ครับ
ก็เอาในเมืองไทยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่านอกจากแฟนคลับไทยเนี่ย
ครับ
ครับ
แฟนคลับแฟนคลับต่างชาติก็มีด้วย
ครับ
นะฮะโอเคอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ๆฝากผลงานหน่อยแล้วกันครับกับ
ครับผม ฝากผลงานหน่อยดีกว่าครับ
อาร์ไนน์
อ๋อครับก็เพลงค่อยๆเรียนรู้นะครับเพลงใหม่ล่าสุดของ r9 นะครับก็มีทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ดาวน์โหลดได้นะครับ เอ็ม วี ก็ search ใน YouTube เอาก็ได้ครับ
ครับครับ
ก็ search ค่อยๆเรียนรู้ อาร์ไนน์
ครับ
ได้เลย
ครับ
ครับผม
เอ็ม วีนี้เราได้รับความช่วยเหลือจากมหา
ส่วน อ่า
ใช่มหาวิทยาลัยรังสิต
วิทยาลัยรังสิตด้วยนะคะ
ครับผม
ก็
ใช่
อ่า
คือถ่ายทำที่นั่นแล้วก็นักแสดงที่นั่นเลย
อืม
นี่ก็
อืม
นี่
ต้องขอบคุณด้วย
ครับผมนี่นอกจากเป็นมือเบสเป็น
ใช่ใช่ใช่
พี อาร์ ของวงด้วยนะ
ถูกครับ
เป็นพี อาร์ ของวง
เป็นพีอาร์
ใช่ครับใช่ใช่
ของวงด้วย
โอ
ใช่
นะครับ
เคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆวง r ไนน์ มากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ อ
ติดตาม gmm Music ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่งรับชมได้ทางช่อง fan TV หรือผ่านกล่อง gmm Z ที่ช่อง สี่สิบเก้า หรือรับชมสัญญาณดาวเทียมระบบ ซี ยู Band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง หกสิบเอ็ด และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชันโดย search คำว่า gmm Z ทั้งในระบบ iOS และ Android